สวัสดีค่ะ มองเห็นไหมเนี่ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาไปชมของฝากที่แก่งคุดคู้นะคะ แก่งคุดคู้เมื่อเช้าก็มาแล้วล่ะไปขี่จักรยานมานะคะ มาแต่เช้าเลย6 โมงเช้าเลยนะคะตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูของฝากนะคะ นี่มาได้มาแล้ว อันนี้เป็นมะพร้าวแก้วนะคะ ไปดูร้านแรกที่เราซื้อไปแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว
นี่แล้วบอกครับ
ซื้อน้ำเจ้านั่นละเออซื้อน้ำเมีย อันนี้คุณตาเฮ็ดเองป่ะคะ
ครับผม
อันเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอหน่อย
นี่
อันนี้ทำเองอันทำจากอะไรคะเนี่ยคุณตาอันนี้อันเขาเอิ้นว่าหยังก่อนเนี่ยน้ำอ้อยป่ะคะ
น้ำอ้อยนะ
น้ำอ้อยกะทิเฮ็ดเองเตี้ย
ครับผม
โอ้ใส่อีหยังเนี่ยค่ะตาเนี่ย
บ่ใส่เนื้อมะพร้าวครับไม่ได้ใส่กะทิเด้
เอ้าบ่
ครับ
เนื้อข้าวกับหยังค่ะ
เราเคี่ยวเอาน้ำตาลจากตัวนี้
อืม
แล้วก็
น้ำตาลจากมะพร้าว
เนื้อ เนี่ยเนื้อเป็นเส้นนี่
โอ้นี่คือมะพร้าวบ่ค่ะ
เนื้อมะพร้าว ครับผม
ใส่น้ำตาลธรรมดาไหมคะ
ครับ
ชิมก่อนนะ
ชิมก่อน
หวานน้ำอ้อยชัดๆเลย
ก็แม่นนะครับ
ให้น้ำตาลกับมะพร้าวอะค่ะ
ครับ
แค่นี้บ่ค่ะตา เคี่ยวให้มันเป็นแผ่นบ่ค่ะ
ต้องเคี่ยวให้มันเป็นแผ่นเคี่ยวให้มันเหนียวก็บอกเหนียวแล้วก็
เหนียวเหนียว มันมีแบบพิมพ์บ่ค่ะ
บอก นี่ยอดใส่
ให้เป็นก้อนเป็นก้อนยดๆไปเลยบ่ค่ะมันแห้งบ่ค่ะ
บอกกำมันแห้งเองบอกว่าเขายอดมันเหนียวแล้วเขาก็ ตักมันยอดเลย
หยอดเลยอ๋อ
ยอด ก็เขาเสียวแผ่นกันนี้บอก ยอด
มันเป็นบล็อกอยู่บ่บ่เป็นบล็อกเนาะแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดบ่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นบอก แล้วแต่เขาเลย
แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด
ครับผม
ออกแบบจังไดอ๋อ ก็เป็นน้ำอ้อยเนาะ
ครับ
น้ำตาลกับอันมะพร้าวเนาะ
น้ำตาลกับข้าวบ่แม่นกะทิ
อ๋อ
แต่ขึ้นซื้อปุ๊บก็เอาน้ำอ้อยกะทิซื้อ
กะทิแต่ว่ากะทิจากมะพร้าวเนาะ
ครับผม
โอ้ค่ะมะพร้าวเส้นๆนะเนาะค่ะ
ครับ
เอาตัวนี้บ่ค่ะไปเฮ็ดเนี่ยค่ะนี่บ่
ครับเอาตัวนี้ไปใส่ ทั้งเกรด A เกรด B นะ
ค่ะ อันใดที่มันเหลือบ่ค่ะอันที่มันเหลือ
ผสมกัน ครับที่มันเหลือที่เป็นเศษ
โอ้ โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
เขาเอามานะ
โอ้ค่ะ โอ้แซ่บแซ่บหวานมากเบาหวานขึ้น <laughs> โอ้อันนี้ก็ให้กันอันนี้ก็เฮ็ดเองคือกันบ่ค่ะพ่อเนี่ย แต่หนูซื้อแล้ว <laughs> ซื้อไปแล้ว
จ้าขนมจีนบ่เอาบ่จ้ะ
บ่เอาค่ะ อบแห้ง อันนี้ก็ของฝากนะคะ อันนี้ร้านของฝากจ้ะ
ครับเลือกดูได้นะครับ เป็นโปร
ซื้อไปแล้วเนาะ6 อันเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม เพิ่มอีกก็ได้
เชียงคานซื้อฝากลูกซื้อฝากลูก นี่ตุ้มหูพร้อมตัวนี้
ครับนี่ก็แม่นไหมครับ
โอ้บอกตุ้มหูบอกป้าขึ้นใหญ่ค่ะ
<laughs>
เฮอเบอร์ดีนะ บาทนี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะคะ มีน้ำดื่ม มีโป่งเอารีบเดินไปเรา นี่เป็นขายของที่ระลึกนะคะ มาดูร้านต่อไป อันนี้เป็นขายของเหมือนกันนะคะเนี่ยมะพร้าว น้ำอ้อยกะทินะคะ แล้วก็มีขนมจีนแห้งนะคะ โอ้เฮ็ดเองบ่ค่ะ
ครับผม
ใช้น้ำตาลบ่ค่ะนี่ค่ะ
ฮะ
ใช้น้ำตาลบ่
ใส่ครับ
โอ้ใส่น้ำตาลพร้อมเกรดยังเนี่ยค่ะเนี่ย
ครับ เกรดเอครับผม
โอ้เกรดเอโอ้ต้องใส่น้ำตาลบ่ใส่บ่ได้บ่
บ่ได้ครับมันเปื่อย
อ๋อบ่
แมนครับมันสิเปื่อย
โอ้มันจะเปื่อยเข้ากันดีแม่นบ่เข้ากันเละเลยบ่
แมนครับ แมนต้มไปก็เละไป
เอาต้มหมดแล้วบ่ค่ะเนี่ย
ต้มแล้วแล้วอันนี้กำลังคั่วครับ
โอ้ แล้วก็ใส่น้ำตาลตอนนี้เห็นบ่ค่ะ
บ่น้ำตาลตักออกแล้ว
โอ้ ต้มใส่ตอนต้มบ่ค่ะ
แมนใส่ต้มต้มแล้วก็เวลาเราคั่วเราก็
โอ้ โอ้ อ๋อ
อุ่นให้มันเนื้ออ่อนแล้วก็ค่อยตักอันน้ำตาลออกอีก
โอ้เราไปปล่อยให้มันแห้งบ่ค่ะ
เนี่ยครับ
ก็แห้งเลย
แมนครับปล่อยให้มันแห้ง
ให้มันเย็นก็เอาใส่ถุงเลยบ่ค่ะ
บอเอาไปคั่วก่อนเอาไปอันปั่นก่อนครับ
ปั้นแบบใด
ปั่นไอ้เครื่องนะโมเมนต์เครื่องปั่น
อ๋อเฮ็ดให้มันแห้งบ่ค่ะ
แมน
อ๋อ
สลัดน้ำตาลออกครับ
โอ้ นี่บ่เป็นจังซี่เนาะ
เพราะว่ามันแห้งมามันจะเป็นน้ำตาลแบบเนี้ย
อันนี้เกรด A เนาะ เอาเฮาก็ซื้อน้ำตาลนะ
ครับ
อันนี้เกรด B เนาะอันนี้เกรด A
ครับเกรดเอนี่
เกรด B
แบบซี่ก็ได้เด้อมันที่แซ่บเหมือนอันแบบ
ฮะ ซิมบ่
แมนครับมันจะเป็นอันแบบอัน
อันนี้ซิมอยู่นี่บ่เฮาใส่บ่อันฮ้อนบ่
ข้าวร้อยแก้วนะ ห่อนอยู่ครับ
ซิมเบิ่งเนาะ
มันที่หวานหวานหอมหอม
แต่
แต่ที่หวานแน่
ฮ้อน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  มีทิชชู่อยู่บ่ เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
ใส่ไว้
ห่อน
ฮ้อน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 โอ้เหนียวผมเด้อ
ครับเพราะว่ามัน
เกรด A เนาะเกรด A โอ้
เขายังไม่ได้สลัดน้ำตาลนะ
ต้องเอาไปเป่าอีกเนาะหลายรอบแล้วหน่อยหลายขั้นตอนนี้แล้วนี่เนาะ
หลายครับผม
สู้ได้สู้สิได้เกรด A ติ
แมน
<laughs> จึงว่าขายได้ขายได้แพงกว่าหมู่นะ
บางคนมาต่ออันราคาหลายก็บ่ได้บ่ขาย
อ๋อแม่นบ่
แมน
มันบ่ได้หยังเนาะ
จากปกติ280บ่ต่อหัก250โอ้บ่ได้ครับแก๊สก็ขึ้นเมียก็ขึ้นหมด
แม่นของแพงเนาะ
มะพร้าวก็ขึ้นคือกันเด้
แม่นบ่
แต่ก่อน80วันนี้ขึ้น90แล้ว
อันใดโลนึงบ่คะเป็นโลบ่
อัน แมนเขาสั่งอันเนื้อมานะ
สั่งเขาเจ้ามาโอ้เนื้อมา
สั่งเนื้อมาแล้วบ่พอต้องมาซอยก่อน
โอ้
จ้างคนซอยอีก
โอ้จ้างอีก
จ้างอีกเด้
<laughs> จ้างทุกอย่าง
โมเมนต์ว่าเฮ็ดได้เลยเด้
โอ เคโอเค
ครับ
เข้าใจอยู่เศรษฐกิจจังซี่นะ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับของฝากมีนะครับผมเจ็ดได้เจ็ดดีครับ เจ็ดเอ็มไม่มี
มาแล้วไง เอาจ้าดีจ้า นะคะร้านของฝากเยอะแยะเลยซื้อเหรียญแล้วซื้อแล้วเหรอค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ <laughs> ของฝากไปของเรามาดู
เสร็จแล้วก็ไปใส่เครื่องร่อนน้ำตาล
นี่ เครื่องร่อน เครื่องร่อนน้ำตาลก็มีเนาะค่ะ โอ้เขย่าน้ำตาลออก นี่ กินก่อน ทิชชู่ไปแล้ว เอาละ อันนี้ดูฝั่งนี้นะคะเป็นของฝากฝั่งนู้นก็จะไม่น่าจะเป็นของกินอื่นๆนะคะ ถั่วดิน
ข้าวเปียกเส้นนะครับมีเครื่องปรุงนะครับถั่วคั่วทรายของอำเภอนาแห้วครับ ขนมจีน12ห่อร้อย
กลับดีกว่า เอาไว้แค่นี้นะคะ รีวิวของฝากนะคะ มีเยอะอยู่นะ เนี่ยเสื้อผ้าก็มีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ